ไปเองไป้กับเป็นโคคนเวไม่ได้เขาชงลอยไปเด็ดเท่ากัเอออ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะกะเอาไว้สำนี้พี่น้องบจบกันยาเนาะพอที่เข้าใจหลายคนเอฟซีกะคือที่ด้เบิองติดตามเนาะคนที่ซื้อตุกคอนพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นเนาะก็ต้องขอขอบบนขอบคุณนะทั้งเจ้าของช่องพราะเนาะที่ถ่ายลงอัปเดตในในผู้ได้เห็นได้ก็ให้เมียลรมณ์การไปนั่งท้งเบา ก่เพิ่นแหละเนาะก้กันอยู่พี่น้องเอ้ยขอหลายเนาะกเยออกมาให้ FC ของตุคําไดเบิ่งชมได้ชมนําเนาะพี่น้องแล้วกคํากมาแสดงความคิดเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะว่าตุกอเป็นคนแนวไพี่น้องคือที่ผ่านมาเนาะหลายคนคือสิได้เบิ่งพี่น้องเรานี่มีเมียตั้งแต่14 15ขึ้นไปเนาะและเราก็เว้าดอ่าว่าเรานี เก่งพี่น้องเนาะคือหนึ่งนี่ได้เพศพันธุ์ด้วยว,วาา่ามรคมหันเหงกับเมียเราเนี่ยซีดีมาปเจ็ดแปดดอกเราเนาะและแต่ละดอกสา้นาทีพี่น้องโอ้โหตัวคำเลยยอมพี่น้องเนาะยอมแล้วกับฮูว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าจังใดเมื่อเือเล่ากัอาจสีเห็นยูทูบเบอร์เนาะในหลายคนเขาไปถ่ายแล้วถามเล่าออีกอย่างเล่ากั ใหญ่เป็นู้เฒ่าป่านี้เลยเนาะประสบการณ์เลาก็รหลายพี่น้องเลยยจางไรประสบการณ์เล่าข้อมูงเล่านี่ที่เราเจอมาผ่านมานี่เราต้องหลายพอชุมหา้าอยู่แล้วหลาย่าคนที่ไปทางคนที่ไปาทไปายอีกเนาะประสบการณ์บ่ไงคือเพิ่อนอาบน้ําห้อนก่อนเฮ้าพี่น้องเพิ่น,น,นผ่านมาเบิ้ดเลยเนาะเพิ่นเลยกล้าบอกล้าออกแต่เราบุกคิดบุถึงสว่าคําคที่เราว่อออกไปเนี่ยมันแพร่ไปฮอดใส่ทั่วโลกเนาะจนกระทั่งมีทาง ส,สวัสดีครับและสบายดีพ,พ่อแม่พี่น้องเอ็ดซี่มูเพื่อนเบอร์ทุกคนทุกท่านบวริเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนะครับหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ๋ยเนาะกะมาเจอมาพอ่อกับตู้คำวันนี้นะครับผมจะมีเรื่องเล่าอ่ามาบอกมานำเสนอหรือว่ามาออกความคิดเห็นแหลกเปลี่ยนกันเนาะกับเอฟซีแล้วกับหลายๆคนอ่าที่ว่าในเรื่องนี้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะที่เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นมายาวนานเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ติดตามมาตลอด มีอยู่ช่วงหนึ่งพี่นอ้องอ่ากับห็นยู u ูปเป็นลายช่องไปไทยนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าทางทางเมืองพี่น้องเอ้นาะทางเมืองหรือว่าทางรัฐบาลทางผู้ใหญ่คนนี้เนาะออกมาบอกออกมาเตือนคนผู้นี้พี่น้องเลยอ,อ่านพี่น้องเนาะและอ่ามาเห็นอีกเท่นอนี้ก,กับพี่น้องด่วนอีกแลยอคนวาเนาะอ่าสปเป็นไัยพี่น้อง สิเป็นไฟเดี๋ยวตู้คําจะพาเขาไปเบิรงนเนาะแต่ก่อนอื่นพี่น้องอย่าลืมฝากเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามตู้ค่เนานะและกที่สําคัญพี่น้องบอกกดขับโฆษณาให้ตู้คํา,คา,าคพี่น้องหนะ่อยอ่าสำหรับมอนี่กับมูนี้อย่างไร้อครับเด้อเนาะกัมาแหลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมันเป็นอย่างไ๋พี่น้องเนาะกับโพคนผูนีอ่านะ มันแบบมันเป็นภาพพจน์ที่บุญยักงามเนาะอะไรกะบุญยักดีพี่น้องเอ้ยพวเราก็นอนุลายแล้วเอออืออนุลายเ,ยายเป็นรุ่นปู่รุ่นพู้เฒ่าเนาะรุ่นโอ้ยจะเชี่ยวจากได,ดพี่น้องอ่ากะบ๊อบเป็นยังเนาะเดี๋ยวเข้ามาเบิงมาโชมน้ำกันแล้วเข้ามาออกความคิดเห็นซอยกันเนาะถึงหรือพิดถ้าดูคำออกความคิดเห็นพิดกะกะขอโทษขอไปนำเนาะ อ่าถ้าว่าถูกต้องกะคอมเมนต์นมาบอกมาคุยกับตู้คำเนี่ยพี่น้องเหรอเนาะเอาก้อนไปเบิง้งก้อนไปส้มพี่น้องก้อนไปอ่าพิจารณาเบิ้งกะอย่าลืมพี่น้องสบ,บู่นะสบู่ขมิ้นสมุนไพรนะครับนะอ่าผู้ใดสนใจผู้ใดอยากได้อยากลอง,งอก,ก็ไปใส่เบิ้งกะสามารถอ่าแอดเฟซบุ๊กหรือว่าแอดไลน์ามาหาตู้คำใดน,นะพี่น้องเนาะนี่พี่น้นองตู้คำส้มถึงทีเด้อครับเด้อนี่เนาะ แชมพขมิ้นสมุนไพรอืมโอเคพี่น้องสัหรับสบูู่แบบานไปเนาะปากปากปากพี่้องปากเนยมีเด่วเข้ามาเขาเรื่องเ,เงเขาเล่ากันกับคนผู้นี้พี่น้องเลยเอา่านั่นก็ซื้อว่าตู้ก้อนพี่น้องตู้ก้อนที่ว่ามีเมียเด็กน้อยหลายคนเนาะแลวกลับไปบอกพ่ภักวิจารออกมาว่าเออขออนุญ,ญาตน,นํำพี่น้องอา่ามีเพศสัมพันธ์ คืนหนึ่งเนาะหรือว่าจนเกือบชี้แจงนี่คืนหนึ่งกันแหละถูกคำกับว่ากำลังกำลังเนาะหรือว่าคืนหนึ่งพี่น้องอ่าเพิ่นได้เมียเมียผู้สาวสั้นหน่อยได้แฟนเด็กเนาะได้หรือว่าได้เมียเด็กอืมลไลาไลคนสิบสี่สิบห้าปีคืนหนึ่งพี่น้องกลับขอโทษนำเจ็ดแปดเก้าดอกอืมและยิ่งกว่านั้นพี่น้องยี่สิบนาทีเพิ่นว่า โอ้ยน้องพี่โน้องเอ้ยเจ้าก็เกินไปผู้เฒ่าเอ้ยผู้ใหญ่เนะอ้ยเนาะซึ่งหลายคนกับไปไทยเนาะไปไทยกัยอดวิวกัหลายคนแห่งไป่ายหลายแห่งแร่กระจายออกไปอม,มันเป็นพระพจท์ที่บ่ดีบ่างามปันใดในตัควคําม่านเนาะเอชีวาบอกซึ่งเล่าก็เป็นผู้เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ที่จะสอนลูกสอนหลาน ให้ไปได้ทันทีแบบว่าโบไปทั้งกลาบเนาะอันนี้เราไปทั้งนั้นร้ายพี่น้องจนผู้ใหญ่ออกมาเตือนและทุกครั้งเห็นคลิปล่าสุดเนาะไกหลายมือบนลายมือเนี่ยล่าสุดบนล่าสุดอเจอทุกครั้งมาแกเห็นพี่น้องเพิ่นลงมีเมียอ,อีกพี่น้องบา้านนี้เอา้าดวนที่สุดเพิ่นว่าเนาะมี YouTube ช่องนึงพี่นอ้องอ่ามียูทูบช่องหนึงเน,ะนงาะเพิ่นได้ลงไว้นี่ๆๆพี่น้องนี่ทุกครั้งเข้าเบิ่งแดดเน,ะเนะดยาะผู้ใหญ่ก่อนพี่น้องนี่ผู้ใหญ่ก่อนหลายคนจําไหนเด้อเด้อเด้อ ได้นเมียแล้วเนาะพี่น้องนนเนาะได้เมียอีกแล้วพี่น้องนเ,นเป็นคนแขวงจัปสัดอาย,อยุประมาณสี่สิบกว่าปีเดียวเรื่องรายละเอียดไอ้สองทางลุงก,ก้อนกันเลยเนาะพี่น้องว่าที่ไปที่มาไปพอกันอยู่ใส่เนะาะออออข้าวด้วนตอนนี้โอ้ว่าพอสบาย,นนยดีได้เมียแล้วเนะได้ว่าพรพี่น้องสื่พิ่นได้แจ้งทาง บปล่าพรมาเราเป็นรองมือซาวน์นะเพื่อนบอกว่าได้เมียอะไรเด้อได้เมียทางพูดทางเมืองมุนเราเป็นรองทางภาคใต้พูเนาะซึ่งเมียน่ะได้มาอยู่เที่ยงหน้าลุงกอดแล้วเราเป็น้องเนาะเพื่อนบอความมียกับผมแม่นผู้สาวสมลงสำน,งน้อยดอกเราเป็น้องอกาอายุประมาณ40กว่าๆนี่แหลกะก็ถือว่าเหมาะสมกันเนาะพี่น้องอ โคมกมอสมเลยเนาะผ่านมาสิบปี่สิบห้าปีท่านยเอินมียปันไดเหืนบอกเรานาะอันนี้อันนี้ทนด้แต่งกันะเอาแล้วเร็วกันไอเอินว่าผู้สาวไปกอดบอกบ่บะาวไอเอิญจะได้กตามแต่าไปเนาะสอนี่พอกได้เดินทางมาหอดเทียงนาของเพื่นเราไป่นองเพื่อจะไปอบถามลุงก้อนหรือว่าจะไปเบิง บโให้เอิญมาเมียยังโบทันได้แต่งไฮเอินบับผู้สาวแล้วที่ผู้สาวสั้น้อยที่ผ่านมาเจ้าแต่งหรืบอบเนาะยังเอิญมาเมียเหมืนวันไหนพี่น้องคืนละเจ็ดแปดเถื่ออุอ้ยเกินไปเอาฟังต่อพี่น้องอันอ่าเมียใหม่ลุงก้อนนะ้ารู้ว่าผู้สาวใหม่ลุงก้อนเราเป็นยังไงนะ้อพี่น้องเนาะ ซึ <One input> ่งผืนมาจากไซนะถ้าผืนจะได้เบือเบือแทาไปเลยพี่น้องเจ็บเจ็บพี่น้องเนาหมดที่ิ่นบ่ออกกะบ่เป็นยังเนาะพี่น้องกะจะสอบถามลุงก้อนอังก็พอเนาะโอเคเนาะพี่น้องเผื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาเดียวเข้าไปหาลุงก้อนกันเลยเนาะซึ่งลุงก้อนเพิ่นก็อยู่เที่ยงเพิ่นพอดีเนาะพี่น้องช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปใช่ตับลุงก้อนกันเลเนาะกะจะอยู่เที่ยงเพิ่นประจำเลยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปสอบถามกันเลยเนาะไปไปไปพี่น้องไปแล้วไปแล้ว มาดีมาดีสมาดีคือแล้วเพิดเนาะเนาะตอนนี้ก็มาพ่อทำลุงพ่อแล้วก็จะเอื้อยเพิดเนาะถูกอ่าทำให้หน้องเงินก็จะเอื้อยเปินก็มาหอดี่บานนี่บ่ลุงกอนห่อห่อดวังเช่าห่อดวงเช้านี่เนาะ ก็คือุ้ก้อนเมื่อเมื่อเฮือนเนมมาถึงเมื่อบ้านมัทำกมาขกันหรออออเมื่อนชคืนอคืนนะครับเราจะมาบนเพือนชานมาบอนากมาบงเพือนช้อนก็เราอ่ได้านั่นหรอกขาอยู่กัอยู่เราอะอยู่ข้าเมื่อทิตามมาใกรณี ทางไปไปและชาวกบบัวกันเขาว่าแม่นนะมันเล่าอยู่เล่าว่าหาพยู่เลยครับชาวงยประทันาานาประนวเป็งเงีัรดอกเป็นไรเงอัยมาเย็เยือนศาของทุกก้อนเป็นยดงไพออยู่ได้อยู่บอหรือวันไดเออตะอยู่ไหนอ้ออยู่กับเคงเบากันดี่ะเอากก้อนตกลงกันร้วบ่ จบลงแล้วไปหาตาแม่หายน้องคนนั่นละฉนั้นก็ว่าไปไปโอ้โหคนแรกเนาะทักเรื่อยนี่มาเนาะเพราะนี่ย่าทามเรื่อยนี่ื้อถึงได้สื่อ่อนแม่เรื่อยจนอายุสี่สิบกว่าแล้วแต่ห้อเรื่อยกันต้องไปร้องเพ่นกันเรื่อยเนเรื่อยก็ได้เรื่อยแหละพ่เจ้าป็จะจำน้องจำหลานคนแหละแล้วกัน แถวก็พอเขาเองเกินพอก็ได้เลยเนี่มาจากอัเมืองมุนบอกข่งจะประชักนอโอ้โดนดออปรชักลูกก็เนี่องสอวัเนี่ไปไปบ้านเพิ่นมา่ยผมบอกไปกันมาไปกันเด็กก็มาบ้านโอวใช่เพิ่อนเอันเจ้าไปเจ้าชายไปไปบ่ไปกับไปเรา ได้ถามกันแหล,ละทางแม่ก็จะได้ไปเนาะแม่ไม่มาเบาก,กันคับแม่ค่ะโทษเะได้แต่จังในวิธีพอว่าวันคือลุงก้อนว่าวันเรียบร้อยแล้วทางญาติพี่น้องของเจ้าน้องเอืลยเราไปได้ไปกับไปไปผู้เดียวนียยย่แหละไปอะไรกาเอาไอ้น้องเรามาพ่อเรามาพ่อเราก็ยังอยู่แม่เราก็ยังอยู่มาถามกันรายละเอียดเนาะแต่วัชชัเมื่อบ่อปุณิชย์ว่าน้ำข่อยปุณิกาเมื่อกะเมื่อเล่นแล้วแต่ละ กຮົາເົ້າລູກບໍ່ແມ່ນເົ້າຂ້ອຍພະຄັນນີ້ເດອີ່ຕາມລູກລູກວ່າຕົກລົງມາບໍ່ມາພາกันມານັ້ນແປນຂອງຍັງດາລພເຈົາລເຈົຕວມາຢູ່ກແລນນນກແລນ เรียก้อนเพ็ดแล้วเนาะแล้วมือเอาคูน้อยได้พี่น้องเข้าขับปัญชานั ουν, <TH> repeating repeating ่นดูแ <tre> ต <arms Back ing tierra> ่การปัญชาเนี่ยแล้วแล้วปัญชารอบพระเจ้าอะครับพุ่นแล้วย่อมใจแล้วเิื่องใดแล้วก็ผมลบกกันไปแทงการชนะเรื่องว่านั่นนี่ก็าวว่ากันแล้วแล้วเพื่อไปไปพ่อข้าจะได้ลุงก่อนขออนุญาตถาม ทำที่เขาได้โทรศัชท์นี่แล้วก็คือทั้งเรื่องรการเก็ัะนนเห็นโอ้ไม่ยช่มมีไปใส่น้เราะอยู่ใช้เป็นน้ำเจ้าไอหลเได้ังได้นุ่ผู้เลี้ยงแล้วเราเอาุกนขาเป็นคนติดต่อเราก่อนเลยเราคอยคอยในแล้วติดต่อก่อน เอยเห็นหู้ยญิงเลยก็โทษไปใช้รู้เลยแบบดเห็นูกปุ้ยก็ดูใช้เลยอยู่ปุ้ยยเอาเล้วเจ้าปุ้ยยไม่ผู้บ่าหรอเอายังได้นะ่ยได้เลยก็เอาเคยเขาไปเพิ่มได้บ่ได้เราเขาจะโมไปได้อยู่น้ำเจ้าเบิ่งเอาพี่น้องเนาะมวยของเรลาวิธีเล้าจริงพุชาร์วเบิ่งกันจค่คนบ่เอาเจ้าชิบงชักดือนบ่ ขบวนทงคอยกันูไม่ได้คือกันได้ว่าค่อยมีผู้อ่นอยู่เดียวเนยแครอบคนี่เยอะแล้วว่าบกกามาแล้วมากันีงันว่าค่อยไปแลน่นเจ้าวาไปนใหม่เลยข่าชิ้นเปืองเจ้าเชียเจ้เชียบเชียออออุลกลยเขาต้อไป่ไปกไปน้ำมันกับเจ้าแล้วขอขี่รถอเหลับชองพีเด้หลับแป นะครับที่ติดตามทางผลทางคลิปวิดีโออยู่แลยผมได้เคยติดตาอ้าวหมูยังด้นะอ้าวหมูยสมอืมันกันต้มเมื่อบานเนี่ยบันึินมาานี่ครเขาเปิดแต่กึ่งแต่เจงหมูนะเอาเลยเออเจงหมู่าเป็นเจงหมูบนแบบใดบานนี้พี่น้องเอาเลยเด้อบานนี่ดี่น้องเราอาผเคยเบิร์กคลิปวิดีโอเลยพี่น้อง วัดพอมาแต่คนเปิดให้เพื่อนขางแซนโอ้ยกะหูแล้วก็หัวเราอ่ะแล้วก็เลยหูตะกุกกอบเหมนคนใดๆเนาะคือหนึ่งเจ็ดแปดเถื่อที่เราผ่านมาผู้สาวเด็กชำเนยชำหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งต่อเบิ่งต่อพี่น้องเห็นแต่โทรศัพท์นขอเขาไปในโทราศาพัพท์ขอเป็น,นเพื่อนเออกูก็ได้ัครับรถตบ โองไปเมื่อไม่ยุ่กันเลยขดว่าทัางเมื่อรอดอยู่แล้วจำนะเป็นร่อปลายเดียวหนในมื่อหนึ่งหนาะในมื่อที่สงแบบพวกอันเข้าใจว่าเปิดเบืองนีตัสอ้าวเป็นคลิปไม่ได้เ็เทออเรื่องไหมนี่นะเอาวาเบื่งหน้าเขพูนนั่นก็มาเบิ่งงคนนี่มาอเบิ่องหลายคนนะมาเบืงองดีบุกัน เออไปกับว่าอแมนเนี่ยคุผู้นีแล้วเไปนําบ้าเล่าเมื่อไปตมิกกไปนี่คน้นล่าว่าคันว่าไปเพื่อนเราเนี่ยเราบกยังเจ้าหรือมหา่อยด้วมานอนเพ่อนคอยผ้นดีออไปกับไปนอนก็นอนวนาะอนี้ทั้เเนเราาเรื่องเล่าเลยเป็นังไงบัดนี้ควาูซ้อวามมซื้องเราบทีหลังในคว่านเี่นั้นก็มเอ คนปลุกคนว่าตรงๆเอาเรียชัดเจนคนว่าตลกไม่เหลเดยก็ว่าเอาสีลงไปสํานากันเบากันก็ว่าเบาดีในธรรมดาเนาธรรมดาเนาะกับตกันเบาดีนนะกันกว่าเอ้าไอ้เนนว่ามือเมือิคําแล้วก็ดสีดเออสีัสีนีมาได้ไบาเด่นคําด ไม่ได้เพาว่ามึงเินัมดคืนรถมาเอามาจ่อเช่นเนี้ยว่านั่นแน่ก็คืวเจ๊ก็บอก่าก็่าไปว้านี่ได้บ่โอเคจะมาเห็นนั่นเห็นเนียมึงบุญนี่ละไ่หอกเราตู้ลูกอะมาเับบ้านเราเป็นไปได้คนก็ไปบุไปได้คนก็ไปไปเอแล้วบอเออบอกว่ายังไงบุญ ก็จะไปลูกบ้าคือว่าไปคืนนี่นยไม่ใช่วอะสิมาได้เราเล้เจ้าตกลงกในนั้นเราบอาบอไ่ได้เราว้าก็ไปก,ก,ก,กับน,นอ้องเชิกบอลได้เรานี่เนาะบาดนึงอบอกกันอ่ะอ่าลืมคาร์ดอนไปจนยังไงตกลูกกับพ่อแม่ทั้งพายินางนะบอลเออว่ากันแล้วคนว่าเท่าไหร่รัเจ้าบาดนื้กับบ่ได้หลายเราครับบาดน,นื้อเด็กตัวเองว่าคำันบ่มพ่อบ่าพ่อมันมันคือบททันหาบ่ได้ในชีเข่าก้มก่อนในช่องสลึงได้บ่ได้เออได้แหละ บเชียวาเกิมันบมทันเรีบหเลยบไได้ฉะนั้นเลยยาได้หมดาพก็ช้ยาวล้วไเือนนดวันเอาเือเลถ้ากมันเกินทเรบเสองเนหนสงเมืนกรวบาบัตรเป็นเสเขาพ่อเอาอีกนกว่าเงินไม่ใช่เงินบ่ไม่ทุแหละมีแตข้าอันนี้ดียมีแต่าอย่างเดียวพี่โตข้ามอลไรบัตรนี่แหละเนาะมีเงอย่างดียต้องกันไปหมดเตาหใต้ก็เดียกว่า ขออนุญาตถามเรื่อยๆยก็เคยมีมีลูกจักคนที่ผ่านมาตามลูกกับได้ครอบแครัวมานลยเนาะเริ่มแล้วจบไม่ใไรอยู่ในเื่อนเพื่อนเราก็เราเมืงใหญ่กว่ากว่าเฮือนค่เลยกว่าเพื่อนใหม่อ๋ออยู่คนเดียวของหางของไงเพื่อนคัวข้างข้างมเดียบเื่อแต่เนี่ยอดีตสามีของเงยกับคือเพื่อนเสียไปแล้วเสียอะไรอยู่มะฮึงเนาะ โอ้ยเจ้าเคยได้ไพนี่เล่ากันลูกลาวก็ไปอยู่เอื้อนครอบเป็นครอบเพรอะว่าเห็นมาเป็นแลงเห็นมาฟ้าเอือนนั่นเห็นไหมไอ้ดูกป็นเมียนยังไปไอ้ลูกใช่ละหันมาเมียนเครื่องเมียนของเอื้อนเอาเมียนให้แม่เาไปดูก็เ่าเขาเจ้าพังไปเบิ่งเจ้าก่อนขัตทาวามันลายผ้าลายปีไปเลยครับเป็นพิจายนายแห้งเลยครับพอขายกระเชิขาย ยังสิอยู่ทีเนี่ยเอาว่าดในะก็คยอยู่กันไปก่อนก็กมาพอทับว่าของทางกับโมีพ้นทางนี้กับโภมีค้นก็ไ้นะโมีคนออกจะไม่แงแล่วะเอาไปเพื่อนรองในนองว่าวางเงนมันตักชองนี้วะะเมาพุ่งเมาผมมันอยู่ทั้งกลางเมือไห่จะมาพี่ะเ้าวัวคน่า เบาก็รู้ฝอยวนได้ยังไงเนี่ยคนเนี่ยเอาฝันจัดกับฮอกก็เป็นปุ๊กันอยู่ข้างกลางเนาะฝันรอยก็เป็นเนมาเจ้ามาพี่มาสันเอาฝอยมาสันสมภาษ์เบาสิถูกต้ถูกโอมีไฟเด้เหมนกนอ๋ออ๋เกานะเด็กปุ๊บกันบ้าคนสะบัติหออืมผมว่าอะไรไม่นอนไม่ชอบไฟตักก้อนถูกก้อนกันคนใจเด็ดเนาะคือมาท่านรักชู้นั่นก็คือตามคุเจ้าเห็นนั่นแหละฮื้พ่ช้าเขาจชู มันหัก่มาบึงธนาคอยเนี่ยมันที่เอาคุปคอยเนี่ยไปฉูเขาขบูไ้ขาบอนี้ว่ามันไเลย่าันว่าผลจไปผกจะไปผลมาผกจะมาไปกินมากในแหละเที่ยวไปเที่ยวมากเที่ยวไปเที่ยวมาที่บนันเท่าเท่าเขาเค้าไปบนได้จังมันถิตนโตอยู่แต่แต่จะงิตนโตญี่ปุ่นจะงิตโตตปีกับบู้ตัวนั้นอ๋อเดีมันท่านไปเท่าไปบนัดนเนาะอืม แต่ตอนนี้นี่มันก็พออยู่ได้ก็อยู่กันไปก่อนการว่าคอยนัอนต่อไปนั่นถือว่าลูกค่อยลูกเมียเก่าคอยไปยั่งชองบุตรันเอาผัวคนหนึง่งบุตรธรเมียบุตรหนึ่งถ้าเขาอ่ะเอามาเอาลูกกับผัวแล้วเอาลูกลกับเมีเมยเดียวมาดูในหลับคอยไปก็ได้ไกันว่าโบมี่คือคุเมอร์เนี่ยโอ้ยอ่ามีให้เข้าอยายวห้ไปเกิดมีหนอคอยนั่น เมื่อบดด้อยแต่เมื่อเรคืนชงคืนก็นงคนแรงแลปะูพี่นะเมื่อนเมื่องมื่อหันคนเตเมื่อเขามเยโอ้โเลื่องกระทั่งแรกคือว่าคนเต็มเขาา้ามาบึงนี่แล้วเขอกอยไปหันแหละเน้องเราเองแลลวเขามูบูเราแล้วพัเขามาพกีมาอันเขามาบึงราชีแต่จนเกือบไปได้กินทดเข่าหมดลยพวกีมา เขามาบเจ้ามาบึงาีใ่หม่นั่นเาไปอยู่หงกรโยกก็อู้กัเงี้ยสายแต่เขใช่เพชอยโลเงินดีมันอืักไปคนชิวเมืเิ่มเดียวนะเพิ่งยังก็ดีกเขาจะเพิ่งนะเสียด้เลยนี่เพด้วยนี่ยเบึงราีเขาเนี่ยเเาเลยเ้ลุงก่อนลักษณะทำไรสิ ครับผมได้คุ้มมาไป่า na น e> ี่ดอกมั้งบาวอีกคนว่าแลก็ยุ่กันไปเสิอ่านว่าไง้ก่โบไกก็ตัดสีไดแล้วนมันจึงอยู่ไก่บานี้ได้แม่แล้วเนาะจได้มาหากันจังไลมานนี้ย่ไก่คูไก่อับนะได็ก่ไมากป่าเอคันว่าบ้นชำเนี่ไปบ้านกสีดูจ้ำกันได้ไปอยู่ดอคันว่ามาแล้วช้เมื่อคุณคุณจิ้ว้ช้ำเมื่อเมื่อช้ำเมื่อมาแล้ว่าได้คุณวา คันว่าเธอละที่ปีละเธอเนี่ยจะเป็นแล้วคันแบบทางนั้นนี่เจ็บมีโชว์เนาะน้ำหนาค่อยกว่าพังกันบ่บ่กันอยู่ดีไม่แห้มเนี่ยบ่เลยไปเนี่ไปกับเป็นสองคนเลยเั็นเขาสองลานไปเนอ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะกะเอาไว้สำนีพี่น้องบจบกันยาเนาะขอที่เข้าใจหลายคนเอฟซีก็คือที่้เบิึงติดตามเนาะคนที่เชื่อถูก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าก่อนอื่นเนาะก็ต้องขอขอบคุณข,ขอบคุณนะทางเจ้าของช่องเพิ่นเนาะที่ถ่ายลงอัปเดตให้ได้ฮู้ได้เห็นแล้วก็ให้มีอารมันไปนําทางบ่พรเพิ่นแหเนาะก็ู้กันอยู่พี่น้องเอ้ยคขอบคุณหลายๆเนาะก็เลยออกมาให้ FC ของตคําได้เบิ่งชมได้ชมน,นําเนาะพี่น้องแล้วก็อ่าตุคําก็มาแสดงความคิดเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะว่าตกอเป็นคนแนวใดพี่น้องคือที่ผ่านมาเนาะหลายคนคือสิได้เบิ่งพี่น้อง เรานี่มีเมียตั้งแต่สิบสี่สิบห้าขึ้นไปเนาะและเราก็บว่าวอดว่าเรานี่เก่งพี่น้องเนาะอคือหนึ่งนีนได้เพศพันธ์ด้ยวยว่ามรคมหงษ์ให้กับเมียรเรานี่สิบสี่สิบห้าปีเจ็ดแปดดอกเราเนาะและแต่ละดอกสา้นาทีพี่น้องโอ้โหตูคํำเลย ยอมพี่น้องเนาะยอมแล้วกับบุหัวมันสิเป็นเรื่องจริงือวาจังใดเบื่อเธอเล่ากับอาชีเห็น y youtube เบิก์เนาะนหลายๆคนเขาไปทายแล้วถามเล่อาอ่อีกอย่างเล่ากับใหญ่เป็นผู้เท่าป่านี่เลยเนาะประสบการณ์เล่ากับร้ายพี่น้องเอ้ยจังใดประสบการณ์เล่าขโม้ของเล่านี่ที่เราเจอมาผ่านมานี่เราต้องหลายพอชุมเฮาอยู่แล้วหลายกว่าคนที่ไปถามคนที่ไปทายอีกเนาะประสบการณ์บอกไงคือเพิ่นอาบน้ําห้อนก่อนเฮาพี่น้อง เพิ่นทานมาเบิดนเลยเนะาะเพิ่นเลยก,ออก,ก,ออกล้าบอกกล้าออกแต่เราบุกคิดบุถึงสว่าคําที่เราเว้าออกไปเนี่ยมันแพ่ไปหอดใส่ทั่วโลกเนาะจนกระทั่งมีทางสันเทิงเพิ่นลงมาบอกเนาะทางผู้ใหญ่ทางกา,ยางเรเมืองเพิ่นึ่งมาบอกว่าให้เบาๆเน่เพิ่นมาเตือนก่อนเนาะให้เบาๆเพราะว่ามันอ่าให้เกยียรติผู้หญิงนําแหลพี่น้องเนาะให้เกียรติผู้หญิงนําพี่น้องเนาะอีหยังเจ้าก็เว้าเกินเหตุเกินพลเนาะอีหยังเจาาเ้ยาก็เป็นผู้รับผู้ใหญ่เป็นผู้อวสูแล้วเนาะ กะคนที่ที่ทักให้เด็กน้อยหรือว,ว่าผู้ใหญ่นับถือเนาะอันใดที่ว่าอันนี้เด็กน้อยทางจังไี้เจอกับไปนั้นแต่กะเมว่ากันเนาะตูกค้าเบิ่งกะมีอารมณ์อย่างวัวได้ขับได้คลายเครียดอยู่หลับพี่น้องไว้นอนแต่บางทีมันกะหมได้ไม่พี่น้องไว้นอนมันเกินก,เนกะเพิ่นกะบ่มักคือกันพี่น้องและเอฟซีพี่น้องของตู้ข้ามได้พี่น้องตัดสินและเอาข้อมูลกิเห็น เบิงบุคลิกเราเป็นแดืไหนพี่น้องและสําหรับเมียเราคนนี้พี่น้องจะอยู่หอนมือใดอืมยังบม่ได้ดวงเกินยังไม่ได้แต่งไม่ได้คอดอกพี่น้องเอ๋ยเราอ่ะให้ออกพรรษาลาพระเจ้าก่อนยังว่ากันเราอ่ะยังไม่ได้เห็นหนังเราอ่ะแต่ว่ามาอยู่นํากันนอนนํากันแล้วคือพิี่พิดคอก่อนแล้วพี่น้องเอากับว่ากันเนาะเดินขงมักแต่ว่าเราในี่กระสนีแห้งนะพี่น้องเราคือเราบอกเราลงไปเนาะ คือเราบอกนะครับนะลงไปลงไปห้าปีเส้าเลยพี่น้องเลยไายบาทไทยเมืองหลั่งมาเบิงดาซีเราอ่สสันเนาะออแล้วอาจสะมีของดีเลยว่ะแล้วมึงมีของดียังหนอพี่น้องเลยมันอยู่ที่ปากเขาเขาบอกดีมันก็เกิดความดีๆเขาบอกสิ่งดีดีมันก็มีสิ่งดีดีเข้ามาอ่าเสน่ห์หรืออย่างคําบอกครัเลยก็อยู่กับปากเขาเองนาองพี่น้องมของดีเขาอย่างบูว่าไม่จริงบอกว่าจริงตัวข้ามกับบนในโลบดูหรอกเนาะ อ่าคงดีดีเลือกดียามดีอ่าเก้าโมงเก้านาฬิกาโมมีพี่น้องเฮาคิบาดบดีตรงนั้นมันก็ดีนเนาะเฮาคิดบะเออเหมาะสมเวลาเหมาะสมตรงนี้ดีแล้ดีแล้ด,ลดีพี่น้องอ่าเนาะตุ้มเสื้อจังสัน,ดนได้พี่น้นองเลยเนาะเอ้าบุเป็นยังพี่น้องอ่าใส่เสื้อจังไดก็ขอแค่คอมเมนต์แล้วก็ได้เปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าผู้ใหญ่ก่อนจังไดพี่น้อง เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้องไงเนาะถ้าวัตถุกครมบอกพี่พายประกันใดเน้องกับเราขอไปน้ำมันไหลเด้อะเนาะสำหรับคลิปนี้ตัวกรก็คือเสนอขอตัวจมคำาาาราพันจากพ่อแม่พี่น้องไปนะครับนะขอบคุณขอบคุณเอฟซีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและบอกคนขายโฆษณาให้ตุวกรรมไปสำหรับคลิปนี้ตัวกรก็คือเสนอขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ